ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาถึงคิวของครับตัวซุนกวนนะครับผมเป็น SD GUNDAM สามก๊กนะครับเป็นจากค่าย TT เวอร์ชันใหม่ ก็คลิปที่แล้วนะครับก็ได้เห็นตัวแรกที่ผมประกอบไปนะครับ ก็ งานนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมคือ ดูดีมากๆเลยนะครับสำหรับราคาที่ถ้าเทียบกันแล้วนะครับผมโอเค วันนี้ก็ มาถึงคิวของตัวซุนกวนนะครับผมซุนกวน เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าการประกอบตัวซุนกวนนะครับผมออกมาแล้วจะเป็นยังไงผมโอเคครับผมไปรับชมกันเลยครับ
Three, two, one.
ที่สุดก็ต่อเสร็จสิ้นนะครับกับตัว <laughs> ซุนกวนนะครับ ก็กำลังนึกชื่ออยู่ครับว่ามันชื่ออะไรก็ว่าลืมอยู่ครับโอเค อันนี้ก็ตัวซุนกวนนะครับก็ประกอบมาก็อย่างที่เห็นนะผมนี่ครับรายละเอียด detail เนี่ยมาดูกันใกล้ๆกันดีกว่านะครับผมนี่ครับ พอดูใกล้ๆแล้วตัวเนี่ยยังมีออกแบบทองๆนะครับเพราะว่าบริเวณสติกเกอร์เนี่ยครับจะออกเป็นเงาเงาทองทองครับผม นี่ด้านหลัง แล้วก็ ตัวที่ผมได้มานะครับไม่รู้ตัวอื่นเป็นหรือเปล่านะครับที่ผมได้มาเนี่ย ตัวของสติกเกอร์นะครับผมมันโดนอากาศครับทำให้ ตัว กาวที่ติดนะครับผมมันแห้งเลยทำให้มันไม่ติดนะครับก็เลย ถ้าใครได้ดูในคลิปตอนผมประกอบนะผมจะเห็นว่าผมใช้กาวในการช่วยติดก็ พอกาวแห้งแล้วมันก็ติดได้ระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่า บางช่วงก็ไม่ติดเนี่ยเห็นไหมครับผมเนี่ยมันยังกลางๆออกมาอยู่ครับ ก็ใครที่ใช้กาวก็ ระวังด้วยนะครับผมมัน จะติดมือนะครับแล้วก็ มันจะเกิดเป็นคราบเนี่ยสังเกตไหมครับนี่อันนี้ คือผมใส่กาวเยอะเกินไปนะครับผมทำให้มันเกิดคราบครับ โอเค เรามาพูดถึงอ่า ดีเทลรายละเอียดกันดีกว่านะผมก็ ตัวนี้ผมก็ทำการแยกสีมาดีนะครับมีสีดำสีขาวสีแดงแล้วก็สี น้ำเงินนะครับผมสีม่วง ก็ ถือได้ว่าแยกสีมาดีนะครับ แล้วก็จุดขยับก็ยังเหมือนเดิมครับผม มีจุดขยับบริเวณหัวหนึ่งจุด ไหล่หนึ่งจุด แล้วก็ข้อศอกหนึ่งจุดนี่ครับ ก็จะขยับให้ดูอีกเช่นเคยครับ นี่ครับผมเราสามารถขยับมือขึ้นมาได้แบบนี้เลยครับ ก็เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ส่วนหัวเข่า ก็สามารถขยับได้เช่นกันนะครับ นี่จะขยับให้ดูครับ โอ้ เท้าหลุด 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 นี่ครับ เห็นไหมครับผม ขยับได้ประมาณนี้ครับ เพราะว่าจะติดบริเวณอ่า ส่วนของ เหมือนเกาะ แต่ว่าถ้าเอาเกาะออกเนี่ย จะขยับได้มากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผม แต่ว่า มันก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ยังไงก็ต้องใช้เกาะ อยู่ดีครับผมขออนุญาต บิดมาตรงก่อนนะครับ นี่โอเค ได้แล้วครับผม ส่วนของ อ่าเกาะ บริเวณนี่ก็สามารถขยับได้นะครับ ทั้งสี่ด้านด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังครับจะมีเป็นปีกมาให้ครับ ปีกก็ ขยับได้ครับนี่ครับ จัดท่าจัดทางได้ตามเราต้องการเลยครับ อันนี้กาวหลุดแล้วครับ ก็ต้องติดกาวเข้าไปใหม่นะครับผม โอเค ด้านหลังก็จะมีเป็น ดาบนะครับผมสองเล่ม แต่ว่า ไม่มี บริเวณเลเซอร์มาให้นะครับผม มีแต่ที่จับ แล้วก็มือเปลี่ยนก็มีมาให้เหมือนเคยครับ จะเป็น มือกำ สำหรับด้านนี้นะครับสำหรับข้างนี้ แต่ว่าข้างเนี่ย มีแต่กำอย่างเดียวไม่มีมือแบนะครับผม โอเค ก็ สำหรับ detail รายละเอียดจุดขยับก็อย่างที่บอกไว้ครับ ประมาณนี้ครับ ก็เหมือนกันครับกับคลิปที่แล้ว เพราะว่าเป็นงาน อ่าใน ล็อตใหม่เหมือนกันนะครับผม โอเค ก็ จุดที่ตัวนี้นะครับ จุดที่ระวังนะครับผม บริเวณตรงนี้ เกาะตรงบริเวณส่วนของน่องนะครับผม คือมันติดยากนะครับ บีบเนี่ยอาจจะไม่เข้า ต้องอาจใช้คีม ในการช่วยคีบ น่าจะใช้ได้นะครับ แนะนำอย่าใช้ฟันนะครับผม เพราะว่ามันแข็งครับ โอเค ก็สำหรับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะสำหรับที่นี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมนะครับผมกดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับเจอกันครับ สวัสดีครับ